แผ่นเดียวก็เสียวได้ แผ่นกรองอากาศซิ่ง Flex Hi-Flow Air Filter กรองอากาศที่กล้าเคลมว่าเปลี่ยนปุ๊บวิ่งดีขึ้นปั๊บก็มาดิครับ เดี๋ยวก็รู้ว่าของจริงหรือขี้โม้ และนี่คือหน้าตาของกรองอากาศแบบเดิมๆ กรองฝุ่นได้ดีแต่อากาศมันไหลเข้าไม่ทันใจ ตรงนี้กรองอากาศซิ่งจาก Flex ที่สามารถถอดล้างทำความสะอาดได้แถมอายุการใช้งานเคลมเอาไว้ว่า หนึ่งแสน กิโลเมตรเลยทีเดียว ขนาดเมื่อเทียบกับกรองเดิมเนี่ยมิติเดียวกันเป๊ะใส่ได้ไม่ต้องดัดแปลงใดๆทั้งสิ้น และนี่คือหน้าตาของกรองกระดาษแบบเดิมๆ ส่วนนี่เป็นกรองอากาศที่ผลิตจากผ้า Matrix Fabric ยืนยันด้วยผลทดสอบ Flow Test ว่าอากาศสามารถไหลผ่านได้ดีขึ้นชัดเจน เหมาะสำหรับรถยนต์เครื่องเทอร์โบ ส่วนเรื่องการกรองฝุ่นเนี่ยหายห่วงได้เลยเพราะ Flex เขาทดลองมาให้แล้ว เปลี่ยนเสร็จมันก็ต้องเอาออกมาลองกันหน่อย เอาจริงรู้สึกได้เลยว่ารถตอบสนองได้ดียิ่งขึ้น แตะคันเร่งเบาๆเนี่ยรถก็พร้อมที่จะเคลื่อนตัวออกไปแล้ว เพราะพออากาศไหลผ่านได้ดี เครื่องยนต์ก็จะสามารถทำงานได้เต็มประสิทธิภาพยิ่งขึ้น ลองมาให้แล้วบอกเลยว่าขับสนุกคุ้มราคาแน่นอน จะสายเบนซินหรือดีเซลก็ห้ามพลาด อย่าลืมเก็บโค้ดและซื้อที่ตะกร้าซ้ายมือได้เลย